สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามซีรีส์เรื่องเล่ห์รักวังคุนหนิงอยู่ค่ะ เพื่อนๆสามารถดูกันได้นะคะที่แพลตฟอร์ม iQIYI นะคะซับไทยตัวโตภาคไทยก็มาพร้อมๆกันเลยละค่ะเอาละค่ะสำหรับใน episode นี้เรามาเจาะลึกกับเจียงเฉียฮุ่ยกันบ้างนะคะ เจียงเฉียฮุ่ยนั้นเป็นตัวละครที่ได้แต่งงานกับหวงไท่ตี้เซินเจี่ยตามที่นางต้องการค่ะ แต่ว่ากลับกลายเป็นบุคคลที่เหงาแล้วก็โดดเดี่ยวที่สุดในเรื่องนี้อีกคนหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ในฉากสุดท้ายนะคะของเรื่องนี้เรื่องเร่รักวังคุณหนิงนะคะในส่วนของนวนิยายต้นฉบับละกันนะคะ ตัวละครเจียงเฉียฮุ่ยเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ก็มีความเหงาแล้วก็มีความโดดเดี่ยวนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะมีนวนิยายต้นฉบับนะคะ หลายๆท่านที่สนใจอยากจะอ่านนะคะ ก็มีความสนุกแล้วก็มันมากๆเลยก็สามารถจะไปอุดหนุนสำนักพิมพ์กันได้นะคะ เรื่องนี้มีแปลจนจบเรียบร้อยเป็นภาษาไทยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็นางเอกเนี่ยของพวกเราคือจางเฉียหนิงต้องการจะเปลี่ยนโชคชะตาของนางเองหลังจากที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่นะคะ ดังนั้นก็เลยเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของตัวนางเอกเอง แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของตระกูลเฉียนะคะ ซึ่งเป็นเหมือนกับตระกูลที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์สุดๆนะคะ เพราะว่าองค์ไทเฮาองค์ปัจจุบันก็คือไทเฮาเฉียนั่นเองค่ะจากนั้นแล้วนะคะด้วยความที่ในแคว้นแห่งนี้มันยังมีตระกูลเหยียนนะคะ ซึ่งเป็นตระกูลที่ถ่วงดุลอำนาจของตระกูลเฉียอยู่ ดังนั้นตระกูลเฉียก็เลยต้องจัดการนะคะ เอายังไงก็ได้จะต้องดึงตระกูลเหยียนให้แบบล่มสลายไปให้ได้ก็พยายามจะใส่ร้าย แล้วก็พยายามจะให้ได้ข้อหากบฏนะคะ เพราะว่าข้อหานี้ก็โดนประหารกาวชั่วโคตรนะคะ ก็หมดแน่ๆถ้าโดนนะคะ ทีนี้เจียงเฉียหนิงผู้ที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ค่ะ ก็ได้ ใช้นะคะต้นแบบนะคะของในเรื่องราวในอดีตนี่แหละมาทำการแก้ไขนะคะ คือเหมือนกับว่าย้อนเวลาฟื้นคืนชีพมาเพื่อแก้ไขภัยพิบัติที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะกับครอบครัวของเหยียนหลินค่ะ เพราะว่านางเอกของพวกเรารู้ว่าจุดจบของนางนั้นจะมาจากการที่เหยียนหลินเข้าร่วม tag team กับเหวยกับทางเซี่ยวเหวยนะคะในท้ายที่สุดของชีวิตของนางเมื่อชาติที่แล้ว ดังนั้นมาครั้งนี้ต้องเริ่มเรื่องราวใหม่ค่ะ นางนั้นนะคะมา tag team กับทางเซี่ยวเหวยแล้วก็เหยียนหลินสุดๆเลยนะคะ ในชีวิตที่แล้วนะคะนางเอกของพวกเรานั้นก็ทำร้ายนะคะทำร้ายผู้คนมากมายที่รักนางค่ะ เพราะว่านางนั้นนะคะต้องการจะขึ้นมาเป็นจักรพรรดินีหรือว่าฮองเฮานั่นเองในชีวิตที่แล้ว ดังนั้นในชีวิตนี้นะคะนางเอกมาเพื่อพยายามอย่างเต็มที่เพื่อชดใช้ สิ่งที่นางทำไปเมื่อชาติที่แล้วนั่นเองค่ะ แล้วเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่นางเอกของพวกเราต้องมาแก้ไขนะคะ ในฐานะของลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ ก็คือเจียงเฉียหนิงนั้นโดนว่านเหนียงนะคะ ว่านเหนียงก็คือคนที่เป็นอนุอะค่ะเอาไปเลี้ยงนะคะ แต่ว่าเป็นอนุที่มีรูปร่างที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ทีนี้พอคลอดลูกเนี่ยใกล้ๆกันค่ะ ก็ดันเอาลูกของเมียหลวงไปเลี้ยงนะคะ แล้วก็ทิ้งลูกตัวเองไว้ให้ถูกเลี้ยงโดยเมียหลวงของที่นี่ฮูหยินของตระกูลเจียงอย่างสะดวกสบายนะคะ <laughs> แต่อย่างไรก็ตามก่อนที่ว่านเหนียงก่อนที่อนุคนนี้จะตายนางก็ได้เขียนจดหมายนะคะ มาบอกความจริงเรียบร้อยค่ะ ดังนั้นแล้วก็เลยนะคะส่งคือทางด้านตระกูลเจียงนะคะ ผู้เป็นพ่อกับแม่ก็ส่ง รถนะคะมารับโดยที่ให้เซี่ยวเหวยเนี่ยติดมาด้วยนะคะณจุดนี้พวกเราก็ได้รู้กันแล้วละค่ะ ทีนี้นะคะพอกลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่เจียงเฉียหนิงกลับมาบ้านแล้วที่ตระกูลเนี่ยค่ะ ก็มาเจอท่านแม่ที่แท้จริงแม่เมิ่งนะคะ แม่เมิ่ง แต่แม่เมิ่งเนี่ยก็ให้ความสำคัญคือเรียกแม่เมิ่ง แม่เมิ่งคือแม่ที่แท้จริงของเจียงเฉียหนิงนะคะ ให้ความสำคัญแล้วก็ดูเหมือนว่าจะรักเจียงเฉียหุยมากกว่าค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ เจียงเฉียหนิงเลยมีปมด้อยค่ะ กลับมาแล้วมีปมด้อยในบ้านนะคะ เจียงเฉียหุยนั้นได้รับการศึกษาเป็นอย่างดีนะคะ เก่งในทุกแขนงเลยทีเดียวค่ะ แล้วนางนั้นมีโอกาสนะคะ ไปวัดคือจิตใจดีเนาะ ไปถวายเครื่องหอมวัดไปอธิษฐานนะคะ แล้วโดยบังเอิญนะคะ ในตอนแรกเลยที่ได้รู้จักกับเซินเจียก็คือม้าของเซินเจียเนี่ยทำให้รถม้าของเจียงเฉียหุยนั้น คือเหมือนกับว่าม้าของเจียงเฉียหุยอะค่ะ หวาดกลัวจนเกือบจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ นี้หลังจากที่เซินเจียนั้นมาช่วยเหลือค่ะ ทั้งสองก็ขอบคุณกันและกันนะคะ เจียงเฉียหุยนั้นก็มอบผ้าเช็ดหน้าปักของนางให้ไปค่ะ ก็ปล่อยให้นะคะ ทางด้านของเซินเจียนั้นรู้สึกตกหลุมรัก ตกหลุมรักแค่เห็นผ้าเช็ดหน้าเอาง่ายๆ <laughs> ตกหลุมรักด้วยเหตุนี้นะคะ แต่ทีนี้ค่ะไอ้เมื่อชาติที่แล้วเนี่ยเจียงเฉียหนิงนะคะ อยากจะทำให้ตัวเองนั้นได้เป็นฮองเฮาก็ต้องไปได้กับเซินเจียนะคะ เพราะเซินเจียนั้นเป็นผู้ที่ เป็นรัชทายาทนะคะ ได้รับการแต่งตั้งนั่นเองค่ะ ดังนั้นก็เลยไปทำให้เซินเจียเข้าใจว่าผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นเป็นของนางนะคะ และในที่สุดค่ะนางก็เหยียบนะคะ เรียกได้ว่าเหยียบข้ามไปเลยสำหรับเจียงเฉียหุยค่ะ ก็โดนเจียงเฉียหนิงเหยียบแล้วก็ข้ามไปด้วย แล้วก็ขึ้นไปสู่ตำแหน่งฮองเฮานะคะ ในชีวิตนี้ค่ะมาค่ะเวอร์ชั่น2นะคะ นางเอกของพวกเราไม่ต้องการจะไปหมกมุ่นอยู่กับไอ้ตำแหน่งฮองเฮาอีกต่อไปแล้วนะคะ นางก็เลยเลือกที่จะบอกความจริงกับเจียงเฉียหุยด้วยความช่วยเหลือของเจียงเฉียหนิงต่อมาค่ะ เจียงเฉียหุยก็สามารถจะเข้าไปนะคะ อยู่ในพระราชวังตามที่เจียงเฉียหุยนั้นต้องการและในที่สุดก็ได้แต่งงานกับเซินเจียค่ะ ดูเหมือนว่าเดิมทีนะคะ ทั้งสองคนนั้นก็รักกันไม่ว่าจะเป็นเซินเจียกับเจียงเฉียฮุ่ยใช่ไหมคะ แต่ว่านะคะเรื่องราวมันกลับพลิกผันไปค่ะ ในชีวิตนี้นะคะเซินเจียนั้นล้มเหลวไม่ได้ขึ้นเป็นรัชทายาทแล้วก็ไม่ได้ขึ้นเป็นองค์จักรพรรดินะคะ ซึ่งนะคะตัวละครเซินเจียนี่เขาไม่ได้สนใจบัลลังก์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ และเขาก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะขึ้นครองบัลลังก์ในชีวิตที่แล้วด้วยนะคะ เขาแค่อยากจะตอบโต้เพราะว่าเขานั้นเกลียดเซินหลางค่ะ แล้วก็ต้องการจะครอบครองเจียงเฉียหนิงนะคะ เพื่อที่เจียงเฉียหนิงนั้นจะได้ในสิ่งที่นางต้องการนั่นเองค่ะ ในชีวิตนี้นะคะเซินเจียนั้นคิดว่าเขาน่ะชอบเจียงเฉียหุยและเขาก็เห็นได้ว่าเจียงเฉียหนิงนั้นจงใจพาเขากับเจียงเฉียหุยนั้นให้มาใกล้กันมาพบกันนะคะ เขาต้องการแต่งงานกับเจียงเฉียหุยในฐานะของภรรยาของเขาด้วยค่ะ จากนั้นนะคะด้วยความช่วยเหลือนะคะจากแม่ของเขาเนี่ยเขาก็คือเหมือนกับว่าไม่มีทางเลือกค่ะ ต้องเลือกคนที่ตระกูลที่ใหญ่กว่าเจียงนะคะ ขึ้นมาอีกตระกูลหนึ่งก็คือต้องแต่งงานกับฟางเหมียวก่อนนะคะ ฟางเหมียวคือคนที่ดูดวงเก่งๆนะคะ ก็แต่งฟางเหมียวเข้ามาก่อนค่ะ จากนั้นก็แต่งเจียงเฉียวหุยเข้ามาในฐานะของอนุหรือว่านางสนมนะคะ ซึ่งเมื่อดูแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครที่ได้ยินชื่อของตำแหน่งนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเป็นนางสนมเป็นอนุเนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่ที่ชื่อเท่านั้น แล้วก็ไม่น่าจะส่งผลอะไรต่อความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งของทั้งคู่นะคะแต่จริงๆแล้วนะคะ ก็เขานั้นไม่ได้ต้องการแต่งงานหลังจากที่ได้แต่งงานไปแล้วกับฟางเหมียวอะค่ะ แล้วทางด้านเซินเจียนนั้นก็มองเห็นคุณสมบัติหลายประการนะคะ ของเจียงเฉียหนิงที่แบบว่าในคือเป็นเจียงเฉียหนิงเป็นผู้หญิงที่มีชีวิตชีวานะคะ แล้วก็เป็นคนเรียกได้ว่ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเป็นคนเปิดกว้างเอาง่ายๆค่ะ แน่นอนว่านะคะเซินเจียนั้นชอบคนประเภทนี้อยู่ค่ะ ทีนี้ไม่ว่าจะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือชาติที่แล้ว ในที่สุดแล้วเขาก็ยังรู้สึกว่าเขานั้นรักแล้วก็ชอบเจียงเฉียหนิงมากกว่านะคะ มากกว่าฟางเหมียวแล้วก็มากกว่าทางด้านเจียงเฉียหุยอีกค่ะ นี่ตัวละครของเจียงเฉียหุยนะคะ ก็เธอนั้นเป็นตัวละครที่มีเหตุผลมากๆเลยค่ะ นางนั้นปล่อยให้ทุกสิ่งอย่างเป็นไปตามทิศทางของมันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ยืนขึ้นมาต่อสู้หรือว่าจะต้องการขึ้นมาต่อสู้อะไรแบบเนี้ย ก็เลยไม่มีนะจุดนี้ทำให้เป็นคนที่ดูน่าเบื่อนะคะ มิตรภาพระยะยาวหลังจากการแต่งงานนั้นนะคะ ระหว่างเธอกับเซินเจียนั้นมั่นคงแน่นอนค่ะ เพราะว่านางไม่ได้มีปากมีเสียงแล้วก็ไม่ได้เข้าไปแทรกแซงอะไรหรือว่าไปห้ามสามีที่จะทำอะไรเลยนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะ ชีวิตที่มันขาดความสนุกสนาน มันเรื่อยมันตามใจมากเกินไปนะคะ ก็ทำให้ ทางด้านความสัมพันธ์ของเจียงเฉียวฮุ่ยกับเซินเจียหลังจากที่แต่งงานเข้าไปแล้วเนี่ยคือเรียกได้ว่าทั้งคู่ปฏิบัติต่อกันด้วยความเคารพนะคะเคารพแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันแต่ว่ามันก็ขาดความรักไปอยู่บ้างนะคะมันไม่ค่อยมีชีวิตชีวานะคะก็เอาเป็นว่านะคะในตอนจบนะคะเจียงเฉียวฮุ่ยนั้นค่อนข้างจะน่าผิดหวังนะคะกับชีวิตที่มีความน่าเบื่อนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะนางก็ได้แต่งงานกับคนที่นางรักนั่นแหละตามที่นางต้องการแล้วนะคะแต่ส่วนใหญ่เวลาของนางนางก็จะอยู่คนเดียวนะคะในเรือนในจวนที่ว่างเปล่าหลังจากการแต่งงานนะคะความสุขของนางนั้นขึ้นอยู่กับแบบคือความสุขของนางนางก็ต้องพยายามทำตัวเองให้มีความสุขเมื่อเห็นสามีของตัวเองนั้นอยู่กับผู้หญิงคนอื่นๆนะคะเพราะว่าเซินเจียก็มีอนุเยอะเหมือนกันค่ะก็ทำให้ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องอยู่ ในสภาพแบบนี้นะคะหวานว่าค่อนข้างจะน่าเศร้าแล้วก็อ้างว้างโดดเดี่ยวทีเดียวค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของเจียงเฉียฮุ่ยนะคะในชาติที่แล้วแล้วก็ในชาตินี้แล้วก็จุดจบของเธอนะคะในนวนิยายต้นฉบับก็เป็นประมาณนี้แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเวอร์ชันซีรีส์จะทำให้ชีวิตแต่งงานของทั้งคู่นั้นนะคะมีความสุขมากขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าดูตามทรงแล้วก็ยังคงต้องแต่งเป็นอนุเนาะเดี๋ยวพวกเราดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ